พี เอ็ม ยี่สิบหก ดี เอฟ อาร์ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าช่างมืออาชีพทุกคนเนี่ยควรจะมีติดตัวไว้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มารีวิวอีกแล้ว เป็นของ Puma Power Tool เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นสว่านโรตารี่ สาม ระบบนะคะ ชื่อรุ่นว่า พี เอ็ม ยี่สิบหก ดี เอฟ อาร์ แล้วก็เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในข้างในจะมีอะไรบ้างคะพี่ปุ้ย
ตัวนี้ก็จะมีตัว
ตัวสว่าน
สว่าน หนึ่งชิ้นนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีหัวเปลี่ยนหนึ่งหัว แล้วก็มีดอกสว่านแถมนะครับสามดอก แล้วก็ดอกสกัดสองดอก
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู
ดูตัวเครื่องมือกันเนาะ
ตัวตัวเครื่องมือกัน นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันที่ตัวมอเตอร์นะครับ มีกำลังถึง แปดร้อย วัตต์เลยทีเดียว อัตราการกระแทกต่อนาทีนะครับ สี่พันเก้าร้อย ครั้ง แล้วก็แรงกระแทกนะครับ สาม จูลเลยทีเดียว โอเค แล้วก็มาถึงระบบนะครับ ตรงนี้จะมีมาให้เลือกถึง สาม ระบบเลยทีเดียว โหมดที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นโหมดเจาะ
ค่ะ
โหมดที่สองก็คือเจาะกระแทก แล้วก็โหมดที่สามนะครับ
ได้
เราปรับมาเป็นรูปสัญลักษณ์เป็นค้อน โอเค แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโหมดนะครับ ก็คือโหมดตัวนี้จะเป็นตัวปรับองศาของตัวดอกสกัด
อืม
ถ้าเราได้องศาแล้ว โอเคแล้วเราปรับไปที่โหมด
สกัดเหมือนเดิม
สกัดเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยครับ หัวสว่านนี้นะครับก็เป็นขนาด ยี่สิบหก มิล เป็นหัวสว่าน เอส ดี เอส Plus นะครับ ของเราเนี่ยก็จะแถมมาสองหัว
อืม
ของเราเนี่ยจะมีสองหัวในหนึ่งเซตนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู อันนี้ก็จะมีหัวในเซตนะครับ เป็นหัวเหล็กนี่ครับ เราจะใส่ให้ดู ตัวสว่านตัวนี้นะครับ จะเป็นมือของเราใช้มือของเราล็อกนะครับ ตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้กระชับและแน่นขึ้น จะมีตัวคลิกล็อก
อืม
เราต้องบิดให้ดังนะครับ จะมีเสียงแค่นี้เอง แล้วเราก็เริ่มใช้งานได้เลย
ค่ะ โอเค เท่านี้ยังไม่หมดนะคะ ภายในกล่องเนี่ยยังมีแถมของแถมอีก นี่นะคะ ของแถมก็จะมีดอกสว่านทั้งหมดสามดอก แล้วก็ดอกสกัดอีกสองดอก พร้อมกับหัวเหล็กที่แถมมาในกล่องอีกหนึ่งหัวนะคะ เรียกได้ว่าซื้อเซตนี้ไปเนี่ย คือพร้อมใช้งานได้เลย คุ้มค่าสุดๆแล้ว ป้าขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ ว่าเจ้าสว่านโรตารี่ พี เอ็ม ยี่สิบหก ดี เอฟ อาร์ ตัวนี้เนี่ย เรียกว่าช่างมืออาชีพทุกคนเนี่ยควรจะมีติดตัวไว้เลย
ครับ
โอเค แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสำหรับเจ้าโรตารี่ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าสามารถเข้าไปดูข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Puma ทู Thailand หรือเว็บไซต์ puma thailand dot com ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube Channel ของธีรวัฒน์แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ
ติดตามด้วยว่าครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ